เราชอบอะไรเราก็ทำแล้วเราไม่ชอบเราก็เอาออกแล้วเปลี่ยนอันอื่นเข้าไปแทนคือเราเอาแต่ใจซะจนกระทั่งรู้สึกตอนแรกอัลบั้มแม่งควรจะชื่อแบบว่าแม่สะดวกแบบนี้ นะฮะ ก็คือใช่ครับกูสะดวกแบบนี้ครับผม
ทำใจไม่ได้แล้วมันแบบแย่แล้วอะเราแย่แน่ ไม่รู้จะทำยังไง
จากนั้นผมก็โทรหามือกลองอีกคนเหมือนกัน
เตรียมตัวไว้แล้ว
ม้าอยู่นี่ครับ <laughs>
นี่คือความเห็นอกเห็นใจของเพื่อนร่วมสมาชิก
เป็นอย่างนี้นี่เอง
จะเป็นอย่างนี้
ผ่านมากันนานแล้วจบไปกันนานแล้วที่เธอไม่อยู่ และฉันเองก็รู้
ดีใจครับได้กลับมาอยู่บนปกนิตยสารจริง Cocktail เป็นวงที่ไม่ได้ค่อยออกมาบ่อยๆนะออกมาก็สนุกดีครับได้ทำอะไรที่ไม่ค่อยได้ทำได้แต่งตัวในแบบที่ไม่ได้แต่งได้ มานั่งคุยได้มาอัปเดตแต่จริงๆมันก็สำหรับพี่ๆ Guitar Mag เราได้เจอกันในหลายบทบาทอื่นๆด้วยครับเรารู้สึกคุ้นชินกันอยู่แล้วไม่ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าโอ๊ยห่างหายกันไปนานไม่ได้หายไปขนาดนั้นแต่ว่าพอมาในพูดในฐานะ Cocktail ก็อาจจะเป็นอีกอย่าง
ย้อนไป ขุดเรื่องเดิมๆขึ้นมาซ้ำๆ
Cocktail มีโลโก้เดียวตอนแรกสุดใช่ไหมครับประมาณปี 2012 ใช้มาถึง 2016 แล้วเราก็ลดจริงๆถามว่าเราเปลี่ยนโลโก้ตอนนั้นคือการลดรูป โลโก้โล่เหล็กลงมาเหลือแค่ C กับ T ซึ่งมันเป็น silhouette ที่อยู่ข้างในโลโก้เดิมอยู่แล้ว ลดรูปมันลงมาแล้วตอนนี้ก็คือเฮ้ยเคยคิดเหมือนกันว่าคนดูเขาจะรู้สึกแบบว่า ยังไงวะอยู่บอกอ๋อพี่เปลี่ยนไปอะไรเหรออ๋อครับกลับไปใช้อันแรกครับ
แต่มันจะมีความแตกต่างอยู่บ้าง
มัน
มีความแตก
มีความแบบว่า sleek ขึ้น lean ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแต่ว่า เราแค่ตอนที่เราลดรูปเพราะเรารู้สึกว่าโลโก้มันอาจจะดูแข็งแรงไปนิดนึงสำหรับเราในวัยนั้นแล้วเรารู้สึกว่าโลโก้ออกมาดีมากก็จริงแต่เราแบกโลโก้ไม่ไหวแต่วันนี้ด้วยวัยด้วยช่วงเวลารู้สึกว่าโลโก้นั้นเหมาะสมที่สุดแล้วก็กลับไปใช้ original จริงๆถ้าเราจะเป็นเจ้าของค่ายหนึ่งเราดูแลอยู่แล้วเราก็ไม่กล้าอยู่ในค่ายของที่ตัวเองดูแลมันก็คงดูประหลาดในสายตาคนนอกว่าอ้าวแล้วทำค่ายแต่ตัวเองไม่กล้าอยู่แค่นั้นเองเพราะจริงๆแล้วค่ายเพลงในแกรมมี่ทั้งหมดมันก็มีศักดิ์เป็นแผนกดังนั้นการ rotate กันข้างในมันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ยากอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแต่ละค่ายก็จะมีใน director แต่ละคนโปรโมเตอร์แต่ละคน PR แต่ละทีมก็อาจจะมีลีลามี strategy บางอย่างที่ ไม่เหมือนกันแตกต่างหลากหลายกันออกไปอะไรเงี้ยครับคือเราเอาแนวคิดของเรามาใช้กับ Gene Lab ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับแบบวงดนตรี คือการเกิดขึ้นของ Gene Lab มันเกิดจากปรัชญาของการทำงานของ Cocktail ก่อนอยู่แล้วเป็นตัวตั้งแต่ไม่ใช่ว่าวงทุกวงใน Gene Lab ลอก Cocktail ไปนะมันถึงว่ามันเอาตรงนี้เป็น core แล้วก็ ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับแต่ละวงออกไป การย้ายมา Gene Lab ของ Cocktail เป็นเรื่องที่ smooth อยู่แล้วครับเพราะว่าตรรกะที่นี่มันคือตรรกะที่ของวงเป็นตัวตั้งตั้งแต่แรก
อยู่คนเดียวในบางครั้งก็มีน้ำตาออกมาปลอบโยน
เรื่องแรกที่รู้สึกได้ก่อนอย่างตอนอยู่ Genie Records มันก็ ผมว่าด้วยวัยด้วยครับแล้วก็พอเดินเข้ามาในฐานะที่เป็นน้องเล็กสุด ของ Genie Records เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าการทำงานมันเป็นแบบหนึ่งวันนี้มาอยู่กับ Gene Lab เนี่ย มาเข้ามาในฐานะที่เป็น อาวุโสมาก วงที่เป็นวงที่มีอายุมากอะ แม้กระทั่งทีมงานในค่ายเองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นน้องเพราะฉะนั้นเลยมันก็เลยมีการ รูปแบบในการทำงานหรือวิธีการคุยอะไรมันก็จะแบบมันจะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแต่จริงๆแล้วเราก็ยังใช้วิธีการทำงานแบบเดิมๆอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกก็คือมันอาวุโสขึ้นแล้วก็มันแพ็คเข้าหากันเพราะจริงๆแล้วค่ายมันก็ดูจะรู้จักกัน
คือจริงๆมันก็มีการเปลี่ยนผ่านอยู่เลย
ไปซะหมดเลย
เพราะว่ามันเหมือนเราไม่ได้เปลี่ยนมาระหว่างศึกอะครับโปรโมเตอร์คือพี่นุ่นจากจีนี่ก็ยังตามมาดูแลเราอยู่จนกว่าโปรเจกต์จะเสร็จสิ้น
อ่า
เพราะงั้น
อืม
มันก็มีการส่งต่อ transition กันระหว่างวัฒนธรรมเดิมของจีเพราะเราเป็นวงที่อยู่มาสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่วัฒนธรรมบางอย่างที่สอดคล้องกับวงแบบนี้ เราจะแบบว่าเดินเข้ามา Gene Lab แล้วบอกว่าเอาวัฒนธรรมแบบเดียวกับ Three Man Down มาใช้อะไรเงี้ยมันไม่ได้ที่แลบจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าขาดอะไรก็บอกคือมัน หลักการของ Gene Lab มันคือ you do your art นะ I do your shit ก็ เรื่องอื่นทั้งหมดก็คือให้ค่ายทำแต่เรื่องที่เป็นงานศิลปะเรื่องของคุณ
จะดีหรือร้ายใครตัดสิน
ผมจำได้ว่าตอนที่เราเริ่มทำเพลงนี้โอมก็มีไอเดียขึ้นมาหนึ่งว่า เราอยากจะกลับไปอัดแบบที่ทุกคนได้เล่นพร้อมกันบันทึกเสียงพร้อมกันก็คือเราเล่นทั้งกลองทั้ง Bass ทั้ง Guitar เนี่ยเล่นใส่ทีเดียวพร้อมกัน แต่ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรฝีมือด้วยมั้งหรือด้วยความตอนนั้นอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยพร้อม process ที่ออกมาได้อ่ะมันได้ประมาณครึ่งเดียว แล้วก็ส่วนที่เหลือเราต้องมาตามเก็บในสตูดิโอแล้วผมว่าตรงนั้นอ่ะคือช่วยชีวิตที่เป็นจุดเปลี่ยนการทำงานแต่ละอย่างในเพลงต่อมา ตรงที่ว่ามันทำให้เราเห็นว่าเราเริ่มปลดล็อกอะไรบางอย่างว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะ แล้ว feeling ที่มันออกมามันคือความมันมีอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นมา มันไม่ได้งานที่ออกมาแบบ สตูดิโอจ๋าที่ฟังแล้วมันจะ ดูเนียนกริบไปหมดแต่มันจะมีอะไรบางอย่างบกพร่อง defect อยู่ข้างใน ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบันทึกเสียงสดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าดนตรีสุดท้ายความรู้สึกคือความรู้สึกอะเราพยายามจะแบบอย่าไปยึดติดกับกำแพงว่าอะไรมันต้องสมบูรณ์มันไม่มีอะไรสมบูรณ์ขนาดนั้น แล้วเราอยากจะให้คนน้ำหนักของความเป็นคนมากขึ้น ผมว่าเราจะกลับมันคือ back to basic มากๆ basic ที่ว่าคือไม่ได้กลับไปเล่นให้ง่ายคำว่า
เออ
basic ที่ว่าคือเล่นดนตรีให้สนุก
ผมว่ามันมีเรื่องนี้ด้วยครับมันเป็นประสบการณ์จากการอัดเพลงอะตอนทำเพลงหรือว่าตอนอัดในสตูดิโอไปแล้วครับ พอทุกครั้งที่อัดเสร็จปุ๊บแล้ว Final Mix ทุกอย่างปล่อยพร้อมปล่อยแล้วเนี่ยเราจะผมส่วนตัวผมเองผมจะกลับมารู้สึกว่า อันนี้น่าแก้ มันไม่มีอันไหนดีที่สุดแต่มันดีที่สุดในณตอนนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันเป็นแบบนั้นแหละตอนนั้นตัดสินใจเป็นดีที่สุดแล้ว
เหมือนสิ่งที่เราเน้นนะครับเน้นขีดเส้นใต้ในอัลบั้มนี้คือเรื่องของคนมากกว่าคือว่าผมจะย้ำๆอยู่กับวงว่าถ้าคนเปลี่ยนงานมันเปลี่ยนเองเพราะงั้นจริงๆแล้วถ้าอยากให้งานมันวิวัฒน์ไปอ่ะอย่าคิดว่ารูปแบบมันเพียงพอมันไม่ใช่ว่าเรามาตามหา reference หรือว่าเรามาตามหา knowledge ใหม่ๆเพื่อที่จะ ทำให้งานมันวิวัฒน์ไปแต่ถ้าเกิดว่าตัวคนเราครับเหมือนปรัชญาในชีวิตเราเปลี่ยนเหมือนว่าเราเดินชีวิตเดินทางมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราเริ่มที่จะ realize บางอย่างกับตัวเองว่าเอ้ยชีวิตมันเข้าสู่เฟสใหม่เรากำลังมองเห็นอะไรใหม่ๆมีมุมมองทัศนะต่อชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมครับศิลปะมันเป็นผลสะท้อนของคนเพราะฉะนั้นถ้าคนเปลี่ยนงานมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนที่แก่นของงานแม้ว่าจะเล่นดนตรีเหมือนเดิมงานมันจะเปลี่ยนด้วยความรู้สึกจริงๆผมว่าผม value ตรงนั้นมากกว่าว่าแบบโอเคงั้นเรามาทำดนตรีอีกแนวกันดีกว่าแต่ถ้าคนมันไม่เปลี่ยนนะครับมันก็เหมือนแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าไปเรื่อยๆแต่คนก็คนเดิมๆรูปร่างเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมมัน กลิ่นที่ออกมามันไม่ต่าง เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาเนี่ยเราใช้เวลาในความเป็นคนของเรามากขึ้นดีกว่าแล้วเราต้องเชื่อใจตัวเองว่าตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาเรามี knowledge ที่ค่อนข้างเพียงพอแต่เราใช้ knowledge ทั้งหมดที่มี สมบูรณ์หรือยังหรือเหมือนกับว่ามีกระสุนอยู่แบบเพียบเลยแต่ปืนมันไม่ถูกประเภทอะครับมันก็เรายิงไม่ออกอะ นั่นเอง ต้องบอกอย่างนี้สุดท้ายแล้วพออายุมาขนาดนี้ครับมันมีบุคลิกภาพบางอย่างสะท้อนอยู่แหละไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปเล่นแนวชั่วชีวิตแนวอภิสิทธิ์ชนหรือแนวเรื่องธรรมดาแต่สุดท้ายมันก็ความเป็น Cocktail มันจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะแม้ว่าดนตรีมันจะเป็นคนละทางกัน อาจจะพูดได้ว่าไอ้เพลงนั้นพวกเราอยากทำงานให้มันไม่เนี้ยบแต่มันไม่ใช่ว่าเราอยากทำให้มันไม่เนี้ยบต่างกันนะฮะไม่ใช่จงใจทำให้ไม่เนี้ยบเราคิดว่าเพลงนี้ feel มันต้องเป็นอย่างนี้คือมันไม่ได้เป็นการจงใจว่าเพลงต้องเป็นแบบไหนแต่รู้สึกกับมันยังไงแล้วเล่นไปตามนั้นมากกว่าส่วนใหญ่เพลงอัลบั้มนี้ต่างกับชุดที่แล้วคือส่วนใหญ่เกิดในห้องซ้อมไม่ได้เกิดจากการนั่งแบบว่าคนละลายสองลายส่งไปส่งมาแต่เนี้ยมันเกิดจากห้องซ้อมเป็นหลัก
เราคิดกัน
ผมว่าตั้งแต่ช่วยชีวิตมาเลยแหละดึงดันอภิสิทธิ์ชนจนถึงเรื่องธรรมดาเนี่ย ผมรู้สึกถึงความจริงใจมากขึ้นเริ่มต้นมาอย่างไงแทบจะ 90% เลยมันแทบจะเป็นอย่างนั้นณ demo แรกคือ
เล่นให้สนุกเถอะแล้วก็จะเริ่มมีคนพูดฮะแรกๆจะเริ่มมีคนพูดไม่ว่าจะเป็นในวงเองหรือว่าคนในทีมงานก็จะเริ่มพูดแล้ว อัลบั้มมันจะดูเป็นไงแฟนเพลงเขาจะรู้สึกไง เรื่องของเขา เราก่อน จะ20 ปีแล้วอ่ะเราทำไมเราจะต้องที่เราอยู่รอดมาได้ก็เพราะเราเล่นอย่างที่เราอยากจะเล่นแล้ววันหนึ่งผมว่าวงการดนตรีมันวงการศิลปะมันมีเรื่องย้อนมันฟังดูเหมือนย้อนแย้งถ้าคุณใส่ใจแฟนเพลงของคุณจริงๆคุณต้องไม่ใส่ใจว่าเขาอยากได้อะไรอ่ะมันฟังดูแบบเหมือนย้อนแย้งไงว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้เขาได้คือความจริงใจที่เรามีจริงใจต่องานของเรานั่นคือดีที่สุดแต่ว่าการจริงใจต่องานของเราคือเราต้องไม่ฟังเขาว่าเขาอยากได้อะไรเพราะถ้าเขาอยากได้อะไรอ่ะ10 คนก็อยากได้ไม่เหมือนกันเพราะงั้นจริงๆบอกว่าที่คุณต้องใส่ใจว่าแฟนเพลงต้องการอะไรแต่นานาจิตตังเนี่ยแล้วผมจะทำไง เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
ผมมีปัญหาที่หูขวา ครับมันสูญเสียการได้ยิน ลงมาครึ่งหนึ่งจากที่ควรจะต้องได้ยินปกติมันเกิดเมื่อตอนปี 2017 ครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตชื่อว่านั่งเล่น ที่เขาใหญ่แล้วก็ผมคิดว่าช่วงนั้นนะผม ต้องเล่าย้อนกลับไปอีกว่าปกติผมเป็นคนฟังเสียงดังมากดังแบบดังมากๆจริงๆแล้วเป็นคนแบบเวลาไปเดินทางหรือไลฟ์สไตล์เนี่ยผมจะชอบใส่หูฟัง อยู่บนรถ <laughs> หรือว่าขึ้นเครื่องเลยผมจะใส่หูฟังแล้วเปิดเพลงฟังดังมากอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นน่ะมันมีอาการเวียนหัวก่อน แล้วหลังจากนั้นพอมาอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันเริ่ม มีเสียงในหูที่มันดัง ขึ้นมากมากๆแบบผิดปกติคือมันเป็นเสียงแบบวีดแบบเหมือนแบบเป็นเสียงซ่าออกมาเลย
แบบ
ผมจำได้ว่าตอนนั้นซิงเกิลที่ต้องไปอัดก็คือทำดีไม่เคยจำผมไปอัดที่บ้านพี่โน่ที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็อัดไปครึ่งเพลง แล้วผมก็อยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ยินฝั่งขวาแล้วตอนนั้นก็คือ แบบจิตหลุดเลยอะแบบออกไปบอกพี่โน่ผมออกไปก่อน ขับรถออกไปข้างนอกจะไปโรงพยาบาลสักที่หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าจะไปหาที่ไหนมันหาไม่ได้ไม่รู้จะรักษามันดาวแล้วออกไปนั่งร้องไห้แล้วก็โทรไปหา ภรรยา ว่าแบบไม่ไหวแล้วแบบ มัน ทำใจไม่ได้แล้วมันแบบแย่แล้วอะเราแย่แน่ไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนั้นผมก็โทรหามือกลองอีกคนเหมือนกัน
เตรียมตัวไว้แล้ว
ไม้อยู่นี่ครับ <laughs> หยิบออกมา
นี่คือความเห็นอกเห็นใจของเพื่อนร่วมสมาชิก
เป็นอย่างนี้นี่เอง
จะเป็นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยมันทุกอย่างมันดีขึ้น ด้วยการทำใจเอา ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าตอนนั้นนะแต่มันอยู่กับมันได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
Fate ครับ FATE
FATE
Star มันเหลือแค่ไป Mix Master แล้วครับ เหลือบันทึกเสียงอีกแค่แบบ20แบบ5%สุดท้าย 10%สุดท้าย และที่มันเหลือ5หรือ10%เพราะว่าไอ้ส่วนที่เสร็จไปแล้วผมไปรื้อบางเพลงออกแล้วเอาเข้าไปใหม่ด้วย นั่นแหละบางทีเวลามันทำมานานๆมันจะโดนรื้อเยอะฮะ เบื่อแล้วเอาออกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ทุกทางทุ่มเทหมดหัวใจ
ช่วงหลังๆผมได้รู้จักแบบมือ Guitar รุ่นใหม่ๆเยอะขึ้นน้องๆอย่างเช่นบอมนาทีก็อยู่แถวบ้านอะไร อย่างมีนไตรทศ อย่าง น้องจีนที่อยู่แอนติโดสอะไรเงี้ยแล้วคือผมชอบไปนั่งดูเขาเล่นแล้วเขาจะมีแบบเป็นไอเดียที่แบบ ผมไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าผมโตมาคนละแบบกับเขา มันเป็นแบบ ผมเคยไปลองนั่งฝึกแต่ผมก็ไม่ get ไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ก็เลยให้พยายามจับเท่าที่จับได้แล้วก็ลองมาประยุกต์กับตัวเองดูอะไรเงี้ยครับ มันก็ หลังๆเนี่ยผมจะดันสายน้อยลงแล้วเล่นสไลด์มากขึ้นเล่นอะไรพวกนี้เทคนิคหรือว่าวิธี วางลาย Guitar ผมจะไม่ ให้มันซับซ้อนเหมือนเมื่อก่อน
ช่วงนี้ชาวเล่นเป็น loop เยอะขึ้น
ใช่
ชาวเล่นเป็น riff ที่เป็นที่เรามาทำ loop อะเยอะกว่าเดิมเขาเล่นสะอาดขึ้นครับแล้วก็เขา
อ่า
ผมว่าเขาเปลี่ยนวิธีทำงานด้วยว่าเขาไม่ด้นแล้วแต่ก่อนเนี่ยลักษณะของชาวคือเล่นแบบ feeling เราก็ปล่อยลอยไปกับเพลงเลยอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนกับว่ามันถูกเรียบเรียง
อืมอืมอืม
มากขึ้นซึ่ง ทั้งสองแบบไม่มีใครผิด
ไม่ผิดเลย
มันแต่ว่ามันแค่เป็นวิธีที่มันวิวัฒน์ไปสำหรับเขา
อ่า
เขาไม่ได้ยึดกับรูปแบบการทำงานเดิมนะผมว่าในวัย30กว่าอยู่ๆเปลี่ยนรูปแบบการทำงานด้วยตัวเองนะไม่ได้โดนใครสั่งให้ทำด้วยมัน ผมว่ามันเจ๋งนะแล้วคนเรามันแบบว่าเปลี่ยนตัวเองไปได้เรื่อยๆ
จะมีแค่เพียงเรื่องเดียวคือเธอ มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่ฉัน รู้สึก มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่ฉันเสียใจ ทำเท่าไร ทำแค่ไหน
เบื้องต้นอย่างแรกเลยคือมันต้อง happy ก่อน แต่อย่างที่สองมาคือเราก็ต้อง survive ด้วย
เลี้ยงตัวเองได้ด้วยสิ่งที่เรา
ใช่
happy
ต้องเข้าใจว่านักดนตรีมันมี lifespan ที่ค่อนข้างสั้น มันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปในช่วงเวลาที่ไม่เหมือนคนทำงานรับบริษัททั่วไปที่มันเขาอาจจะมีเวลา10-20 ปีแต่เราถูกบีบอัดในช่วงเวลาแค่นี้ แล้วถ้าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันสามารถหล่อเลี้ยงเราทั้งครอบครัวเราด้วยทั้งแบบ ให้มันไม่ลำบากได้ในอนาคตเนี่ยผมว่าแค่นั้นคือประสบความสำเร็จมากแล้ว
ผมยังตอบไม่แน่ใจเรื่องสำเร็จ ของวงเท่าไหร่เพราะที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า มันเดินทางมา มันมีวันที่รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกเจอกับอุปสรรค ผมว่า สำหรับผมมันคือ ระหว่างทางที่ผ่านมาครับ มันไม่แน่ใจเลยกับเรื่องของคำว่าสำเร็จนะ อาจจะมีคนข้างนอกที่เป็นเพื่อนหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เคยพูดว่าโอ๊ย เราอยู่สำเร็จ กับเส้นทางนี้แล้วแต่สำหรับผมเองผมรู้สึกว่าในทุกๆครั้งที่ สมมุติว่าพรุ่งนี้เรามีเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย พอเราลงมากลับลงมาอีกทีเรารู้สึกว่า เราได้สแตมป์ตาเนี่ยไว้ละ พอหลังจากนั้นเนี่ยถามว่าเราได้หยุดกับมันหรือเปล่าเราก็หยุดไม่ได้ มันก็มีความรู้สึกว่า
คือ
มันมีความรู้สึกว่าแบบ เรายังต้อง keep going ในรูปแบบต่างๆอาจจะต้องเจออุปสรรคต่อไปหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่มันจะต้องเดินทาง
คืออยากให้เข้าใจว่า
อืม
ถ้าอย่างพูดถึงเพลงเรื่องธรรมดามันจะบอกว่าความทุกข์ที่ใดที่ผ่านมามันก็จะเป็นเรื่องที่ผ่านไปเป็นเรื่องธรรมดาความสำเร็จที่ผ่านมาก็จะจากไปเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกัน
อืม
เพราะงั้นความสำเร็จของเมื่อวานมันอาจจะไม่ได้มีค่าอะไรกับวันนี้เลยครับไม่ได้ shape up อนาคต
ใช่
ให้เราเพราะเราจะพลาดตอนไหนก็ได้ ความสำเร็จเมื่อวานจะสร้างความน่าเชื่อถือให้เราเดินได้ง่ายขึ้นหรืออะไรก็ง่ายขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ตัวเรามีคุณค่า มากไปอีกคุณค่ามันดำรงอยู่ในปัจจุบันและมันอาจจะสูญเสียไปตอนไหนก็ได้ถ้าเรายังไม่ได้มองไปข้างหน้าอีก อัลบั้ม Cocktail ชุดที่7นะฮะ และเป็นอัลบั้มที่เราสนุกมากในการทำผมว่าสนุกที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลยว่าเรา enjoy the moment มากๆเราใช้ชีวิตอยู่ใน moment นั้นนะแล้วเราชอบอะไรเราก็ทำแล้วเราไม่ชอบเราก็เอาออกแล้วเปลี่ยนอันอื่นเข้าไปแทนคือเราเอาแต่ใจจนกระทั่งรู้สึกตอนแรกอัลบั้มไม่ควรจะชื่อแบบว่าแม่สะดวกแบบนี้ นะฮะ ก็คือใช่ครับกูสะดวกแบบนี้ครับผม ก็ มันจริง มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เราเริ่มเล่นดนตรีอ่ะไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอาชีพ ไม่ได้คิดว่ามันต้องอะไรแค่ รู้สึกว่าฉันอยากทำแบบนี้ และการได้ความรู้สึกนั้นกลับมาในวัยใกล้40อ่ะมันสุดยอดมากที่สุดเลย เรา การมันได้ปลดเปลื้องพันธนาการหลายอย่างที่เกิดขึ้นด้วยความสำเร็จที่ผูกมัดความสำเร็จของเมื่อวานความล้มเหลวของเมื่อวานประสบการณ์ของเมื่อวานคำชื่นชมคืออะไรก็ตามที่มันลังเอาไว้เราได้ถูกพันธนาการเหล่านั้นมันโดนทำลายออกไปในการสร้างงานชิ้นนี้เพลงดังไม่ดังเนี่ย ยิ่งไม่เริ่มไม่สำคัญด้วยเพราะเราได้มาพบความจริงที่ว่า Cocktail น่าจะโตเต็มหลอดแล้วครับหมายถึงว่าเราเป็นที่รู้จักมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วในตอนนี้ ต่อให้มีเพลงดังขึ้นมาเพลงนึงวงไม่ดังไปกว่านี้ หมายถึงว่ามันอาจเป็นกระแสขึ้นมาแต่ไม่ได้ทำให้คนรู้จักโอมหรือวงนี้มากขึ้นอีกแล้วผมคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะงั้นเพลงแล้วก็เพลงที่ไม่มาเพลงนึงก็ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตของวงวงนึงให้กลายเป็นวงที่แบบอ๋อเพลงไม่มาแล้วมันอับจนหนทางมันไปต่อไม่ได้มันก็ชีวิตมันเดินมาถึงตรงนี้แล้วอะบางครั้งก็อดคิดมันก็มีคนพูดบอกว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบ แย่ไหม กับการที่มันถูกทดแทนด้วยสิ่งใหม่ที่มา
อืม ถ้าไม่มีอะแย่มากกว่า
ใช่ถ้าไม่มีแย่มากกว่าและอย่าลืมว่าครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยอยู่ตรงนั้น Cocktail enjoy มากและหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับสิ่งที่ Cocktail ทำในช่วงเวลาที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาท้ายๆหรือเปล่าเพราะผมอย่างที่บอกว่าความสำเร็จของผมอะ ผมรู้สึกว่าถ้าผมเลือกที่จะจบมันด้วยตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบผมว่าน่าผมสำเร็จ เพราะงั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันอีกนานเท่าไหร่อยากจะให้คุณค่าของ moment นี้ให้เราไม่พลาดกันไม่คลาดกันให้ได้มากที่สุดผมจะเก็บความทรงจำช่วงนี้เป็นช่วงผมรู้สึกว่าผมเดินทางเข้าสู่ phasing ท้ายๆแล้ว ของช่วงชีวิตนักดนตรีของผมอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้แต่ความรู้สึกเป็นแบบนั้น เพราะว่าความรู้สึกนั้นมันร้ายให้ผมรู้สึกว่าผมกำลังทำทุกวันประหนึ่งว่าแบบเราจะสิ้นสุดลงไปอ่ะ ผมยังชอบความรู้สึกนั้นอยู่ ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็หวังว่าในช่วงเวลานี้เราจะได้ enjoy ด้วยกัน สุดท้ายเพลงของเราออกจากมือเราไปก็ไม่ใช่เพลงของเราอีกต่อไปอย่างที่พูดบ่อยๆมันก็กลายเป็นของใครก็แล้วแต่ที่เขาจะรับเอาไป ก็ฝากไว้แล้วกันครับ
ตัวเองซ้ำๆยอมรับว่าวันนี้ฉันยังไม่แข็งแรงพอและฉันต้องเสียน้ำตาอีกครั้ง
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
ธรรมดาที่ฉันร้องไห้เวลาฉันเสียใจธรรมดาที่เสียใจแล้วน้ำตามันไหลธรรมดาเมื่อรักใครแล้วตัวเขามาทิ้งไปน้ำตามันจะไหลออกมาเพื่อปลอบโยนหัวใจ ธรรมดาที่